สวัสดีครับ ผมบุ๊ก Senior Coffee and Beverage Trainer ครับสำหรับคอร์สนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเรียกว่าคอร์สสอนชงสูตรนะครับ หรือว่าคอร์สสอนชงน้ำนะครับ จริงๆ ชื่อคอร์สมันก็คือ Basic Cafe Drink and Recipe นะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือการสอนเครื่องดื่มในร้านกาแฟที่พึงจะมี ไม่ว่าจะเป็นเมนูกาแฟหรือเมนูที่ไม่ใช่กาแฟ เราก็จะสอนหลักการในการคิดสูตรครับนะครับ แล้วก็สอนพื้นฐานในการทำสูตรต่างๆ ในร้านกาแฟ นอกจากนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะได้ guideline ของสูตรที่เราให้ไปเนี่ยไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย แล้วก็เราก็ยังจะสอนเรื่องของการคำนวณต้นทุนราคาเครื่องดื่มอีกด้วยสำหรับคอร์สนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานเลยครับ ลูกค้าที่เริ่มจากศูนย์ก็สามารถมาเรียนได้เลยนะครับ คอร์สนี้นะครับเรียน หนึ่ง วันครับผมราคา สี่พันห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ท่านครับจำกัดต่อคอร์สไม่เกิน สี่ ท่านครับ เรียนในบรรยากาศสนุกสนานครับเป็นกันเองครับสำหรับคอร์สนี้นะครับลูกค้าก็จะได้เข้าประจำ station ของตัวเองครับประจำเครื่องชงกาแฟเครื่องบดกาแฟของตัวเองเลยนะครับผมแล้วก็ได้ทดลองทำเมนูนะครับไม่ต่ำกว่า สามสิบ เมนูเลยนะครับได้ทำแล้วก็ได้ชิมนะครับจนกว่ารู้สึกว่าจะปรับรสชาติตามที่ตัวเองต้องการได้สำหรับคอร์สเรียนนี้นะครับลูกค้าจะได้รับใบ cert กลับไปด้วยแล้วก็สามารถนำความรู้นะครับไปประยุกต์ใช้ปรับใช้กับหน้าร้านตัวเองได้เลย ถ้าใครสนใจนะครับที่จะเรียนการทำเครื่องดื่มแบบพื้นฐานนะครับในร้านกาแฟก็สามารถมาเรียนได้ที่BoncafeAcademyครับแล้วเจอกันครับ